สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีอากาศเย็น อากาศเย็น ผู้ฝนติดตก แต่วิธีผ้ามาเอาบักพร้าว เอาบักพร้าวไปกินบักพร้าวที เอามีอยู่แล้วมื้อนี้อยากกินอยากกินอยากกิน อยากกินบักพร้าว กำลังหาหน่วยที่กินได้อยู่นี่ หาหน่วยที่กินได้กัน หาหน่วยที่กินได้ พร้าว บักพร้าวที่กินได้ อันนี้คือ แซงที่มันแก่แล้ว อันนี้คือแก่แล้ว เบิ่งแซงนี่กินได้ กินได้ไหมพี่น้อง ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้นี่พอดี นี่พอดี พอดีพอดี พอดีพอดี นี่พอดีพอดี พอดี อันนี้แซงพีมันเนี่ยแซงพีมัน แซงพีมัน เนี่ย แซงพีมัน ตากบ่ แซงพีมัน ไปพากินพากิน พากินพากิน พากินพากิน แห้งนี่เขาลงขึ้น นี่เขาลงขึ้น นี่พากินบักพร้าวบักพร้าว บักพร้าวว่าลูก น้อยๆอยาก น้อยมาเบิ่งว่ามันสิ ใส่ได้บ่ ใส่ได้บ่ บักพร้าวน้อย พร้าวน้อย ข้าว ข้าวตะมี ที่ ได้คลิปให้เบิ่งแหละ อืดน้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลย เนื้อมันจะ สองสันเนื้อสองสันแล้วเนื้อมันจะหวาน เนื้อมันจะหวาน เนื้อมันจะหวาน น้ำหวานเนื้อหวาน อยากให้หัวจับว่า เนี่ย เนื้อสองสันพอดี เนื้อหวาน เนื้อข้าวแต่มีปลูกข้าวแต่มีกินตลอด ตลอด ช่วงนี้มันไปขายกินเอง มาเบิ้ง มาเบิ้ง นี่แซงพี แซงพีต้นเดียวกัน แซงพี น้อย แซงนี่ ลอยลอยกลัวผลเด้อนี่ ลอยกลัว อยากต้องปลูก ปลูกกินเอง กินเองจึงไม่ได้ซื้อ เห็นปะ หวานหวาน หวานหวาน หวาน หวาน เปลือกมันบางบาง เปลือกมันบางบาง เปลือกบางบาง เนี่ยพี่น้องเปลือกบางบาง ชึบ โอ้ยหวาน หวาน อืม หวานหวาน หน่อยหน่อย เปลือกบาง ชึบ อืม มีเนื้อสามสันนะนี่ นี่เนื้อสองสัน แซงทัดกัน เนื้อสองสัน น้ำเต็มเพียบ โอ้หวานหวาน หวานพี่น้องหวาน มันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละปีนี่ แต่ละแซงนี่ มันก็สิใหญ่ ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อย ใหญ่ไปเรื่อยๆมาลุงตุ้งติง มาลุงตุ้งติง มาลุงตุ้งติง เป็นไร อยากกินแบบใด อยากกินแบบนี้ อยากกินแบบใด เฮาเฮ็ดกินเองเฮาปลูกกินเอง นี่ ถ้ามีแค่มากินแบบนี้ นี่หนัง นี่หนัง ใส่บ่อปุ๋ย ชึบ อันนี้ ภาษา มะพร้าวก็จะประมาณ สองสั้น เนื้อสองสั้น เขาว่า ใส่บ่อปุ๋ย อันนี้เนื้อ สามสั้น ใส่บ่อปุ๋ย ใครอยากกินเลยก็ได้ กินเลย ไม่ต้องเฮ็ดแบบนี้ก็กินเลย นี่ กินเลย หวานเนื้อหวาน เนื้อหวานให้บ่อปุ๋ย กินน้ำ ให้เรากินน้ำไม่หลาย ใส่บ่อปุ๋ย มันบ่กินน้ำก็ที่ นี่ มีจะกินแบบนี้ หวานเนื้อมันหวาน เนื้อมันหวาน ไปมากหวานก็เอาน้ำตาลใส่ ก็อีก ไปมากหวานก็น้ำตาลใส่อีกได้ ไปมากหวานน้ำตาลใส่อีก ถ้ามีมากหวาน นี่ พอดีเด้อ นี่ ใส่บ่อปุ๋ย ใส่บ่อปุ๋ย อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ถ้ากินมะพร้าวแซ่บ หวาน ว้า พอแล้ว เดี๋ยวจะไปใส่แซ่ตู้ หมดก่อน ครับ ถ้าอยากกิน แบบ แซ่บ แบบ กินให้ พอใจกินกินจนอิ่มอิ่มสู่ขาบ ปลูกเองคือตามีนี่ปลูกไว้ ปลูกไว้กินเอง ครับ คลิปนี้เอาไว้ทำนี่กัน ไว้ทำนี่กัน แซ่บอยู่ เอาของปลูกมันแซ่บ คลิปหน้ามี แนว ไหนก็มาเราสู่กันฟัง คลิปนี้เบาๆ วิธี กินมะพร้าวปลูกไว้ถ้ากินเอง สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้ ถือคนใดที่มีทีหลายๆผมคิดว่าเอาไปต่อยอด ปลูกเป็นการค้า ขาย จะได้สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจัง ต่อกันไหม สวัสดีครับผม มีสวัสดี